สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน กับดิฉันอัญชันทรงพุทธ อันดับแรกไปจับตาสภาพอากาศกันก่อนค่ะ วันนี้และพรุ่งนี้อากาศไต้หวันร้อน คาดอุณหภูมิสูงสุดแตะ สามสิบหก องศาเซลเซียส อย่างไรก็ตามค่ะที่เกาะจินเหมินมีหมอกหนาทึบทำให้สนามบินจินเหมินต้องยกเลิกเที่ยวบินกว่า สามสิบ เที่ยวในช่วง สอง วันที่ผ่านมา มีผู้โดยสารตกค้างกว่า หนึ่งพัน คนสภาพอากาศเช่นนี้จะดำเนินต่อไปจนถึงวันพุธค่ะ จึงจะมีฝนตกในหลายพื้นที่ เดือนมีนาคมและเมษายนของทุกปีเป็นฤดูกาลที่มีหมอกหนา สนามบินจินเหมินที่ตั้งอยู่ริมทะเลได้รับผลกระทบอย่างหนัก เมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาต้องยกเลิกเที่ยวบินมากกว่า สามสิบ เที่ยว มีผู้โดยสารตกค้างกว่า หนึ่งพัน คน บางคนรอมา สอง วันแล้ว ทำให้ไม่พอใจเป็นอย่างมากสำหรับสภาพอากาศบนเกาะไต้หวันวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ ภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้อุณหภูมิสูงสุดแตะ สามสิบหก องศา แต่ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนอากาศจะเปลี่ยน โดยภาคเหนือจะมีฝนตกเป็นหย่อมๆ หรือฝนฟ้าคะนอง คุณผู้ชมคะเวียดนามและญี่ปุ่นถือเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่สำคัญของชาวไต้หวันค่ะ แต่ระยะนี้พบทั้งสองประเทศเกิดการระบาดของโรคไอกรนและโรคหัดณขณะนี้ไต้หวันพบผู้ป่วยที่ติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบสี่ รายแล้ว ทั้งหมดเดินทางมาจากเวียดนามค่ะ ส่วนการเข้าออกประเทศไทยนั้นต้องระวังไข้หวัดใหญ่และโรคฝีดาษลิง
ช่วงนี้คนไต้หวันจำนวนมากนิยมเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศเวียดนามอย่างไรก็ตามตามข้อมูลสถิติของกรมควบคุมโรคระบุว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงปัจจุบันการระบาดของโรคหัดและโรคไอกรนในไต้หวันได้สร้างสถิติสูงสุดในรอบหกปี
麻疹的疫情也是最近在越南真的是蛮严峻的，所以预期大概今年还是持续会有蛮多越南境外入的病例到台湾来。
กรมควบคุมโรคระบุว่าอัตราครอบคลุมการได้รับวัคซีนในเด็กสูงกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงไม่น่าจะเกิดการระบาดใหญ่ขึ้นสถานการณ์โรคระบาดในหลายประเทศกำลังน่าเป็นห่วงโดยญี่ปุ่นและเวียดนามมีการระบาดของไข้หวัดใหญ่โรคหัดและไอกรนส่วนไทยต้องเฝ้าระวังไข้หวัดใหญ่และฝีดาษลิงขณะที่เกาหลีใต้พบการระบาดของพยาธิและโนโรไวรัสส่วนที่ไต้หวันพบผู้ป่วยโรคไอกรนและโรคหัดสูงสุดในรอบหกปีโดยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันมีผู้ป่วยโรคไอกรนสะสมสิบเอ็ดรายและโรคหัดสิบสี่รายโดยทั้งหมดติดเชื้อจากเวียดนามและก่อให้เกิดคลัสเตอร์ในไต้หวันแล้วถึงสองครั้งปัจจุบันเวียดนามจึงถูกจัดเป็นพื้นที่เสี่ยงในการไปท่องเที่ยวระดับสอง
越南主要他们的呃打预防针不像台湾那么普及，台湾我们的预防针也做得很好，可以达到九十八 percent 的普及率，这样的话是有一个很好的群体免疫。
ไอกรนเป็นโรคที่ติดต่อกันได้ง่ายและอาการไอจะยาวนานถึง สองถึงสาม เดือนทำให้เด็กๆมักมีอาการหายใจลำบากขณะไอจึงขอให้ประชาชนที่เดินทางไปต่างประเทศแจ้งประวัติการเดินทางและผู้สัมผัสใกล้ชิดกับแพทย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการวินิจฉัยและรักษาโรค
ประชาชนจำนวนไม่น้อยบ่นเรื่องความสกปรกของสถานีรถไฟไทจง ซึ่งเกิดจากการทิ้งขยะเรี่ยราดของแรงงานต่างชาติที่มารวมกลุ่มกันในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ มีชาวเน็ตไต้หวันถ่ายและโพสต์ภาพขยะเกลื่อนกลาดตามบันได ด้านเทศบาลไทจงเผย มีพนักงานไปกวาดขยะทุกวันค่ะ หากพบคนทิ้งขยะเรี่ยราดจะสั่งปรับสูงสุดถึง หกพัน เหรียญไต้หวัน
บนบันไดเต็มไปด้วยกระป๋องเบียร์ แก้วเครื่องดื่มและก้นบุหรี่เกลื่อนพื้น บริเวณลานหน้าสถานีรถไฟไทจงสกปรก สร้างภาพจำในแง่ลบให้แก่ผู้โดยสาร
每次在台中，然后一下车都是尿骚味，然后走路会踢到瓶子，然后就心情就很不好。
สถานีรถไฟไทจงซึ่งเป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่สำคัญที่สุดของภาคกลาง แต่ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่อง โดยห้องโถงบริเวณชั้นสองและจุดรอรถบัสที่ชั้นหนึ่งล้วนเคยถูกประชาชนวิจารณ์ถึงความสกปรก ล่าสุดมีผู้ใช้โซเชียลโพสต์ภาพขยะที่เกลื่อนบริเวณบันไดลานสถานี ทำให้เกิดการถกเถียงในสังคม ชาวบ้านในท้องถิ่นกล่าวว่าช่วงสุดสัปดาห์มักจะมีแรงงานต่างชาติจำนวนมากมารวมตัวกันและทิ้งขยะเอาไว้
外劳，印尼、菲律宾、泰国，哎，来这边聚集、聊天、喝、去喝酒、吃东西。啊，我有向他们反映过，我说你们其实要拿来这里丢，他们都不要。
将依废弃物清理法相关规定，裁罚新台币一千两百元至六千元罚锾。
เทศบาลนครไทจงเน้นย้ำว่าทุกเช้าจะมีการทำความสะอาดและได้เพิ่มจำนวนถังขยะเพื่อรองรับปัญหาในพื้นที่ หากพบผู้กระทำความผิดจะดำเนินการปรับตามกฎหมาย ซึ่งปรับสูงสุดได้ถึง หกพัน เหรียญไต้หวัน
คุณผู้ชมคะในช่วงไม่กี่วันมานี้มีนักประดาน้ำถ่ายภาพปะการังในทะเลเขินติงที่กำลังปล่อยไข่จำนวนมหาศาลในท้องทะเลค่ะซึ่งเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างมากสำนักงานบริหารอุทยานแห่งชาติเขินติงเผยว่าจากปริมาณไข่ของปะการังในปีนี้สะท้อนให้เห็นว่าระบบนิเวศทางทะเลในเขินติงกำลังฟื้นตัวสู่สภาวะปกติแล้วค่ะ นักประดาน้ำถ่ายภาพปะการังพ่นไข่สีชมพูปริมาณมหาศาลออกมา ภาพดังกล่าวมีให้เห็นเพียงปีละครั้งในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ เมษายน บริเวณที่แม่น้ำไหลลงทะเลเขินติงและที่น่านน้ำเที่ยวสือการปล่อยไข่ของปะการังเป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของระบบนิเวศทางทะเล เดิมนักวิชาการกังวลว่าพายุไต้ฝุ่นและคลื่นความร้อนจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว แต่สถานการณ์ดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นแสดงว่าไม่ได้ส่งผลกระทบมากนักสำนักงานบริหารอุทยานแห่งชาติเขินติงเผยว่าขณะนี้มีปะการังอย่างน้อยสี่สายพันธุ์กำลังปล่อยไข่แสดงว่าปีนี้ระบบนิเวศทางทะเลกำลังฟื้นตัวสู่สภาวะปกติเรียกร้องให้นักประดาน้ำลดการรบกวนปะการัง Bangkok Design Week หรือเทศกาลงานออกแบบกรุงเทพซึ่งเป็นเทศกาลสำคัญระดับนานาชาติประจำปีของไทยค่ะในปีนี้จัดขึ้นที่ย่านหัวลำโพงคาดหวังจะนำพาผู้คนเข้าสัมผัสชุมชนหัวลำโพงในเชิงลึกพร้อมร่วมสำรวจประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตเชิงพหุวัฒนธรรม
สถานีหัวลำโพงซึ่งเคยเป็นจุดศูนย์กลางการคมนาคมที่สำคัญที่สุดของกรุงเทพเนื่องจากเป็นจุดลงรถของแรงงานจากทั่วประเทศ
华兰蓬车站曾是曼谷最重要的交通枢纽，过去来自泰国各地的劳工都在此下车，因此车站周边曾聚集着许多就业中介所，
ทำให้บริเวณรอบสถานีเต็มไปด้วยบริษัทจัดหางานและเป็นที่พักอาศัยยอดนิยมของเหล่าแรงงาน
也成为外地劳工居住的首选。然而，在二零二三年，台中从长途列车转移到方州的新车站发车，
ก่อนที่รถไฟทางไกลจะย้ายไปอยู่ที่สถานีบางซื่อในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้ย่านหัวลำโพงที่เคยคึกคักต้องเผชิญกับความท้าทายในการปรับตัว
曾经热闹的车站周边面临了转型与没落的挑战。
ไม่ว่าจะปัญหาเรื่องของ ยาเสพติด การค้าแรงงานเด็กหรือว่า sex worker เองมันเป็นภาพจำที่ถูกผูกติดกับพื้นที่มานานหลายปีมากครับ
华兰蓬车站虽然告别了昔日繁忙，
แม้ย่านหัวลำโพงจะไม่คึกคักเหมือนในอดีต แต่ปัจจุบันบริเวณรอบๆสถานียังคงเป็นที่พักอาศัยของแรงงานจำนวนมากเช่นคนขับรถตุ๊กๆเจ้าของแผงขายผลไม้
但周边社区依旧是许多劳工的住所。曼谷的嘟嘟车司机、路边水果摊以及烫衣店的老板，许多人都住在这里。
และเจ้าของร้านซักรีดพวกเขาคือฮีโร่นิรนามที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของกรุงเทพ
他们支撑曼谷的经济，是隐身于城市的无名英雄。
เพื่อให้ประชาชนหันมาใส่ใจสิทธิของแรงงานกลุ่มนี้มากยิ่งขึ้นกลุ่มเยาวชนริทัศ
为了让更多人关注这群人的权益，在地青年组织R T U S 推出了社区导读活动，
น์บางกอกจึงได้จัดกิจกรรมให้ความรู้แก่ประชาชน
让民众深入了解这群基层劳动者。
เทศกาลงานออกแบบกรุงเทพปีนี้กลุ่มเยาวชนริทัศน์บางกอกร่วมมือกับนักออกแบบจัดนิทรรศการเพื่อนำเสนอวิถีชีวิตของชาวหัวลำโพง
透过今年的曼谷设计周，R T U S 与设计师们将华兰蓬青年的故事与生活声音转化为样特别的展览，
โดยมีคนไต้หวันเข้าร่วมด้วย
也有台湾人参与其中。
我们希望说这个展览可以让大家知道说这里的生活样态是长怎么样，然后这些人的工作其实是非常重要的。
当地居民、企业与组织携手合作，
คนในชุมชนภาคธุรกิจและองค์กรร่วมมือกันผลักดันให้ย่านหัวลำโพง
华兰蓬前沿的包容多元的空间，
เป็นพื้นที่ที่หลากหลายและเปิดกว้างเพื่อให้ผู้คนได้รู้จักประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของที่นี่มากยิ่งขึ้น
让这里的历史与文化都
ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราลากันด้วยภาพของสิงโตที่อังกฤษค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ